สนับสนุนโดยบอนกาแฟตอบทุกความต้องการเรื่องกาแฟ
ในช่วงที่2นะครับมี2ประเด็นใหญ่ที่เราจับตานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิงคโปร์แล้วก็เรื่องที่อินเดียที่เราได้เห็นภาพแล้วก็หลายคนก็ตกใจนะครับว่าทำกันได้ขนาดนี้เชียวหรือ
ถือว่าจะเป็นครั้งแรกในโลกนะคะที่มีการโกงข้อสอบกันแบบซึ่งหน้า แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ปกครองของเด็กเองด้วย เกิดอะไรขึ้นกับการศึกษาในอินเดีย ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ตัวเหตุผลที่ได้เกิดขึ้นกับเรื่องของอินเดียเนี่ยนะครับก็ข้อแรกก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอินเดียนั้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกคือเกือบ 3,000 ล้านคนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มีฐานะยากจนคนพวกนี้เชื่อว่าเป็นหนทางเดียวนะครับที่ น่าจะทำให้เขาหลุดจากความยากจนนะครับไม่ต้องใช้ชีวิตปากกัดตีนถีบเหมือนกับพ่อแม่ก็คือเรียนหนังสือให้สูงจะได้มีงานทำนะครับและนั่นก็ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ทำทุกทางเพื่อให้ไปได้ถึงฝั่งฝันก็แม้กระทั่งปีนส่งโพยข้อสอบให้กับลูกอย่างที่เป็นข่าวครับ
ค่ะส่วนเหตุผลต่อมานะคะเมื่ออินเดียมีจำนวนประชากรมากมายการแข่งขันแน่นอนค่ะว่าย่อมสูงตามขึ้นไปด้วย แต่ว่าในทางกลับกันนะคะระบบการศึกษาของอินเดียนั้นยังไม่ครอบคลุมถึงทุกชนชั้น สถิติก็พบว่าชาวอินเดียนะคะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้เพียงแค่ 74% ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับประเทศจีนนะคะถึงแม้ว่าจะมีจำนวนประชากรใกล้เคียงกันแต่ว่าสัดส่วนของเด็กชาวจีนที่เข้าถึงการศึกษานั้นสูงถึง 95% เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้อินเดียก็ยังเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรที่เป็นเยาวชนสูงมากด้วยนะคะคิดเป็น1 ใน 4 ของประชากรทั้งประเทศที่มีเกือบ 400 ล้านคนนะคะแต่ว่าถ้าหากเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเนี่ยถือว่ายิ่งแล้วใหญ่นะคะเพราะว่าโอกาสที่พวกเด็กผู้หญิงนะคะจะเข้าถึงการศึกษานั้นน้อยกว่าผู้ชายถึง 10% หากเด็กผู้หญิงเหล่านี้เรียนหนังสือน้อยหรือว่าไม่ได้เรียนนะคะโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ถือว่าแทบจะเป็นศูนย์ค่ะ เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีศึกษาของรัฐพิหารก็บอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คิดนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียน1คนเวลาเข้าห้องสอบนั้นจะมีพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนมาช่วยกันไม่ต่ำกว่า 4 ถึง 5 คนนะคะคำนวณดูแล้วเนี่ยค่ะเฉพาะการสอบครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะที่ผ่านมาที่มีเรื่องอื้อฉาวมีคนมาช่วยลูกหลานโกงข้อสอบรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า 6 ถึง 7 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจอย่างยิ่งทางรัฐมนตรีก็ฝากไปบอกถึงบรรดาผู้ปกครองด้วยนะคะบอกว่าเรื่องนี้รัฐบาลนั้นแก้ไขอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะการที่ผู้ปกครองนั้นโกงเพื่อลูกหลานนอกจากจะไม่ช่วยแล้วนะคะกลับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกเข้าใจว่าการโกงนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องนอกจากนี้ก็กลับทำให้ลูกนั้นพึ่งพาตัวเองไม่ได้และต่อไปเมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แน่นอนค่ะก็จะไม่มีความรู้ความสามารถไปแข่งขันในโลกที่เป็นความจริงได้นะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงการศึกษาของอินเดียด้วยในบ้านเราค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่ามีการโกงข้อสอบบ่อยๆที่เราเห็นตามข่าวกันนี่นะคะแต่ว่าอันนี้อาจจะมีการจ่ายเงินแล้วก็จ้างคนที่เป็น หน่วยงานราชการหรือว่าเป็นคนคุมสอบเนี่ยเข้าไปแทนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถือว่าในบ้านเราก็มีการป้องกันที่เข้มงวดขึ้นแล้วก็ในหลายๆโรงเรียนนะคะพยายามที่จะมีการรณรงค์นะคะบอกว่า ทำข้อสอบเนี่ยต้องอย่าโกงนะเพื่อที่จะโตไปแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอนาคตของประเทศด้วยค่ะ
ครับมาดูข้อมูลประกอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิงคโปร์นะครับหลังจากการจากไปของผู้ก่อตั้งสิงคโปร์หรือว่าบิดาของสิงคโปร์ลีกวนยูนะครับข้อมูลที่เราได้รวบรวมในวันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสทำความรู้จักกับสิงคโปร์มากขึ้นที่เห็นนี้ก็คือลีกวนยูนะครับในช่วงที่เขายังคงมีชีวิตอยู่เพิ่งจากไปในช่วงเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับลีกวนยูนั้นเกิดเมื่อปี 1923 นะครับที่ สิงคโปร์เป็นคนที่เกิดในพื้นที่สิงคโปร์โดยกำเนิดนะครับแล้วก็เรียนหนังสือที่ Raffles School ในสหพันธรัฐมาลายาในสมัยนั้นนะครับเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้มีการต่อต้านการยึดครองจากอังกฤษในสมัยนั้นแล้วก็มีความพยายามเรื่อยมาในการที่จะทำให้สิงคโปร์นั้นเป็นเอกราชในช่วงระหว่างนั้นก็ได้มีการศึกษานะครับที่สหราชอาณาจักรไปเรียนที่เคมบริดจ์แล้วก็ในช่วงที่หลังจากการเรียนนั้นก็ได้มีการเคลื่อนไหวแนวความคิดของลีกวนยูนั้นค่อนข้างที่จะเป็นสังคมนิยมนะครับในช่วงต้นแต่ว่าที่ผ่านมาหลังจากที่ได้มีความพยายามในการแยกตัวเป็นเอกราชจากอังกฤษได้สำเร็จท้ายที่สุดนั้นก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับทางสหพันธรัฐมาลายาหรือว่ามาเลเซียในสมัยนั้นแต่ว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่มีการเลือกตั้ง ทางพรรค PAP ของลีกวนยูในตอนนั้นนะครับก็ได้คะแนนเสียงเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในพื้นที่ที่ชาวจีนอาศัยอยู่มาจนถึงช่วงเวลาหนึ่งนั้นทางมาเลเซียมาลายาในสมัยนั้นก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะทำให้ ตัวพรรคของลีกวนยูหรือ PAP ไม่สามารถที่จะข้ามเขตเข้าไปขยายความนิยมในพื้นที่ของมาเลเซียได้ท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดก็คือว่าตอนหลัง เหมือนกับเกิดความไม่พอใจในข้อตกลงสุดท้ายก็ทำให้จะต้องมีการแยกตัวเองหรือถูกบังคับให้ต้องประกาศเอกราชไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียอีกต่อไปสหพันธรัฐมาลายาในตอนนั้นก็คือ 1961 แล้วก็มาเป็นประเทศของตัวเองในปี 1961-65 เนี่ยนะครับ สิ่งที่ แตกต่างจากคนอื่นๆประเทศอื่นๆก็คือว่าวันที่ได้รับเอกราชเนี่ยจะเป็นวันที่ประเทศอื่นค่อนข้างที่จะมีรอยยิ้มก็จะเห็นมีความสุขแต่ว่าวันนั้นเราจะได้เห็นลีกวนยูได้มีสีหน้าแววตาที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าต้องร้องไห้ออกมานั่นคือสิ่งที่เป็น เป็นสิ่งที่ท้าทายคนสิงคโปร์ในตอนนั้นว่าจะสามารถเดินหน้าแก้ไขปัญหาได้หรือไม่
ค่ะ
ตอนแรกสิ่งที่ลีกวนยูพยายามทำก็คือว่าพยายามทำให้ทั้งหมดกลายเป็นประเทศเดียวแล้วก็เป็นคนเชื้อชาติเดียวเพราะว่าใครที่อยู่ในมาเลเซียตอนนั้นก็จะมีข้างหน้าว่าเป็นมาเลเซีย
อืม
มาเลเซีย Chinese เป็นมาเลเซียมาลายูหรือเป็นมาเลเซียที่มาจากอินเดียก็จะเป็นในลักษณะนั้นแต่สิ่งที่สิงคโปร์ทำตอนแรกก็คือพยายามที่จะลดความเป็นเชื้อชาติให้ได้มากที่สุดเพราะนี่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เปราะบางแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
จากการที่สมัยก่อนอยู่ในมาเลเซียเขามีการกำหนดอย่างนี้ครับเมื่อก่อนก็คือว่าที่พักอาศัยของคนสิงคโปร์อาจจะเป็นที่พักแนวราบแล้วก็อาจจะเป็นกำปงหรือเป็นสลัมในแบบนั้นเขาก็ได้เริ่มจากการที่มีกฎกติกาเรื่องของความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนามีการกำหนดวางแผนในเรื่องของตัวพื้นที่อยู่อาศัยในแบบใหม่ ที่อยู่อาศัยก็คือเป็นเหมือนกับการเคหะเขาแล้วก็ได้มีการกำหนดแฟลตขึ้นมานะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่แต่ก็เป็นวิสัยทัศน์ที่เขามองนะครับว่าแฟลตจะต้องอยู่ริมถนนแฟลตจะต้องเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะเดินทางเข้าออกได้สะดวกแล้วก็ในแฟลตนั้นๆจะไม่มีการกำหนดนะครับว่าอันนี้เป็นแฟลตของคนจีนอันนี้เป็นแฟลตของคนมาเลหรือว่าอันนี้เป็นแฟลตของคนอินเดียก็จะมีการกำหนดสัดส่วนเราจะเริ่มเห็นถึงวิธีการกำหนดกติกามากมายของสิงคโปร์ที่ทำให้ผู้คนที่จะอยู่ร่วมกันได้เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการเมืองนะครับ PAP นั้นก็ได้รับคะแนนนิยมสูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับและแน่นอนนะครับฝ่ายค้านหลายคนก็อาจจะเห็นว่ามีบทบาทน้อยมากแล้วก็แทบจะน้อยที่สุดจนในช่วงในเมืองไทยที่มี เรื่องของการเข้าไปบุกยึดการชุมนุมที่การประชุมสุดยอดนะครับที่พัทยาจนทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นตอนนั้นการประชุมเกิดขึ้นไม่ได้ทางสิงคโปร์ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมใหม่ก็คือห้ามชุมนุมตั้งแต่1คนเป็นต้นไปความเคลื่อนไหวทางการเมืองเราก็จะเห็นในส่วนของสิงคโปร์ในขณะที่ ตัวเศรษฐกิจน่าสนใจครับเพราะว่าตัวสิงคโปร์เองนั้นเป็นประเทศที่อยู่ท้ายสุดของแหลมมาลายูก่อนหน้านั้นเซอร์สแตมฟอร์ดราฟเฟิลก็มองให้พื้นที่แห่งนี้นั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมในการที่ให้เรือมาจอดแต่ว่าเมื่อไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็จะเป็นเมืองผ่านที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจมีการไหลเวียนนั่นคือที่มาของการเป็นสิงคโปร์ในประเทศนี้เป็นศูนย์กลางด้านการค้าการลงทุนแล้วก็นำมาถึงการเป็น
ค่ะ อืม
headquarter หรือว่า ตัวสำนักงานใหญ่ในภูมิภาคเอเชียในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในหลายๆประเทศสังคมนิดนึงฮะ
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ในสิงคโปร์ตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องประชากรก่อนหน้านี้เขามีความเป็นห่วงว่าประชากรที่มากเกินไปจะทำให้ดูแลลำบากแต่ว่า
อืม
นโยบายที่ไม่ให้ประชากรมีลูกมากกว่า2คนก็กลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นในตอนนั้นจนถึงขณะนี้ที่ทำให้สิงคโปร์นั้นขาดแคลนแรงงานในการที่จะดำเนินธุรกิจนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องย่อๆเล่าให้ฟังจนถึงตอนนี้แม้ว่าจะจากไปแล้วนะครับบิดาของสิงคโปร์แต่ว่า นายกรัฐมนตรีรุ่นที่ 3 คือลูกของเขาเองนั้นจะเป็นคนที่พิสูจน์บทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้นำในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เล็กที่สุดแต่เป็นประเทศที่มี GDP สูงที่สุดเจริญมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมคะถือว่าปิดท้ายช่วงนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับโครงการธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอเชียหรือว่า AIIB นะคะเราจะได้ยินชื่อนี้กันมากขึ้นนะคะมาดูความต้องการของ IMF กับตอนนี้ก็ล่าสุดนะคะถือว่ามีความต้องการอาจจะมีการเข้าร่วมกับ AIIB นะคะซึ่งเป็นโครงการของจีนทางคริสตินลากาดค่ะผู้อำนวยการของ IMF ก็บอกว่า IMF นะคะยินดีที่จะร่วมมือกับ AIIB โดยเฉพาะด้านการเงินเพื่อสาธารณูปโภคก็ยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าธนาคารโลกหรือว่า World Bank เนี่ยนะคะถ้าหากสนใจร่วมมือกับ AIIB เช่นกันนะคะไม่ว่า AIIB นั้นจะขึ้นมาเป็นคู่แข่งของ World Bank ในอนาคตก็ตาม จีนนะคะมีการจัดตั้งโครงการนี้นะคะเมื่อปีที่แล้วด้วยเงินลงทุนประมาณ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วก็มี บทบาทนะคะในการพัฒนาการลงทุนด้านคมนาคมด้านพลังงานโทรคมนาคมแล้วก็รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆในเอเชีย หลายคนนะคะโดยเฉพาะสหรัฐมีข้อสงสัยค่ะบอกว่า AIIB นั้นจะดำเนินมาตรการตามสากลได้หรือไม่นะคะแต่ว่านักวิเคราะห์ก็บอกว่าการที่ทางสหรัฐมีการยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสหรัฐไม่พอใจต่อการจัดตั้ง AIIB ซึ่งถือว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งของจีนนะคะในการขยายอิทธิพลทางการเงินในประเทศต่างๆโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแล้วก็รวมถึงพันธมิตรของสหรัฐด้วยค่ะ มีประเทศทั้งหมดที่เข้าร่วมนะคะสำหรับ AIIB แล้วตอนนี้ทั้งหมด 30 ประเทศด้วยกันนะคะแล้วก็มีการกำหนดขีดเส้นตายนะคะวันสุดท้ายวันที่ 31 มีนาคมที่จะเป็นวันในการยื่นคำขอเข้าเป็นสมาชิกของการแต่งตั้งที่จะมาร่วมกับโครงการนี้หรือว่า AIIB ด้วยเดี๋ยวเราจะได้ยินชื่อนี้กันบ่อยยิ่งขึ้นนะคะในช่วงปีนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับแต่ว่าที่น่าเจ็บใจของสหรัฐก็คือประเทศที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเป็นพุดเดิ้ลของประเทศสหรัฐอเมริกาคือสหราชอาณาจักรนั้นก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนนี้แล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งดูเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะผิดคาดกับทางสหรัฐอเมริกานะครับยังมีอีกหลากหลายประเทศที่กำลังรอการพิจารณาในการตัดสินใจ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นประเด็นทางการเมืองว่าจะเป็นแคนาดา
อืม
ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ 3ประเทศนี้สหรัฐคงจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ตัดสินใจเข้ามามีส่วนร่วมในกองทุนในฟากการเงินของจีนที่เป็นหัวหอกนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ